ทำไมเราจึงไม่ควรรับประทานข้าวขาวและประโยชน์ของถั่วเขียวมาฟังคลิปนี้ให้จบกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแปลงโฉมข้าวขาวธรรมดาธรรมดาให้มีใยอาหารกันค่ะ เพราะว่าการทานข้าวขาวไม่ได้ส่งผลดีต่อสุขภาพเลยนะคะ เพราะจะทำให้อ้วนง่ายทานเยอะระดับน้ำตาลในเลือดสูงอย่างรวดเร็ว พอๆกับที่เราทานน้ำตาลของหวานน้ำหวานเลยนะคะ ซึ่งมันจะทำให้เราเสี่ยงต่อการเกิดโรคเบาหวาน และการอักเสบของร่างกายได้ง่ายค่ะ เพราะน้ำตาลเป็นปัจจัยสำคัญเลยค่ะ ที่จะทำให้ร่างกายของเราอักเสบ พอๆกับที่เราสูบบุหรี่ทานเหล้าเลยนะคะ และยิ่งหากเราเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ใช้พลังงานกิจกรรมในการเผาผลาญออกไปก็จะยิ่งเสี่ยงมากยิ่งขึ้นค่ะ เมื่อทราบโทษของข้าวขาวแล้ว แต่บางคนก็หาข้าวกล้องทานไม่ได้ หรือรู้สึกแข็งเคี้ยวลำบากหนึ่งก็จะมีเคล็ดไม่ลับง่ายๆค่ะ เวลาเราหุงข้าวนะคะ เราก็แค่ใส่ธัญพืชเม็ดเล็กๆไปผสมลงไปหุงพร้อมกับข้าวขาวนะคะ และธัญพืชที่หนึ่งจะแนะนำก็คือถั่วเขียวค่ะ แต่ก่อนจะนำไปหุงนะคะ เราก็ต้องนำไปแช่น้ำสัก สามถึงสี่ ชั่วโมงก่อนค่ะ ถั่วเขียวนอกจากจะอุดมไปด้วยโปรตีนและกากใยที่สูงแล้วยังมีแคลเซียมฟอสฟอรัสที่ช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรง ป้องกันโรคกระดูกพรุน และมีผลงานวิจัยจากแพทย์ในการรักษาโรคเบาหวาน ลดระดับคอเลสเตอรอล ความดันจากแพทย์ได้จริงนะคะ บำรุงเม็ดเลือดแดง บำรุงสายตา และวันนี้หนึ่งก็ทำเมนูลาบอกไก่ค่ะ ใส่สมุนไพรต่างๆ เช่น ทั้งตะไคร้ หอมใหญ่ ใบมะกรูด มะนาว ทานกับใบชะพู กะหล่ำ ผักชี และพริกสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดคอมเมนต์ หรือกดแชร์ส่งต่อให้เพื่อนๆก็ได้เลยนะคะ ทาง Channel ดูแล้วฟิตของเราปรารถนาให้ทุกคนใส่ใจสุขภาพเพื่อที่จะได้มีสุขภาพร่างกายที่ดีแข็งแรง ลดการเจ็บป่วย ลดภาระค่ารักษาพยาบาลในอนาคตเมื่อเราแก่ตัวค่ะ
Okay.
I love you.